ร สักนิดหนึ่งสักนิดหนึ่งเขมร
เขมรเนี่ย
ทำไมถึงเป็นอย่างนี้อะ
เขมรผมยังมองว่ามัน คือเขมรเนี่ยเป็นประเทศ ใกล้ประเทศไทยที่เป็นประเทศที่น่าสงสาร ที่บอก
เราช่วยตอนสงครามเขมรอ่ะ
คือจริงๆแล้วเนี่ย
โอ้โหคนเป็นแสนเลยช่วยอยู่
เขมรเนี่ยเขา ถ้าเรามองแล้วเนี่ยเขมรนี่ก็คือส่วนหนึ่งของประเทศไทยนะ
ครับผม
ก็เหมือนที่เราคุยกันว่าความเป็นพระราชามหากษัตริย์ของเขาเนี่ยเมื่อไรที่ความเป็นพระราชาเนี่ย กลับไปมองในความสุขส่วนตัวแต่ไม่ได้มองในภาคประชาชน เขาไปลงทุนกับก้อนหิน จนลืมความ สุขจนลืมความเป็นอยู่จนลืมวิถีชีวิตของประชาชน เอาปราสาทหินนครวัดปราสาทหินอะไรต่างๆที่อยู่เนี่ยปราสาทตาพรหมปราสาทอะไร เมืองเก่าเมืองต่ำอะไรของเขาเนี่ยปราสาทตาแก้ว มีเป็นเรียกได้ว่าเป็นเมืองร้อยปราสาท แต่ว่า กลับไปบ้าเพื่อการก่อสร้าง โดยไม่ได้มองถึงวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชน อาณาจักรก็ล่ม สิ่งสำคัญเนี่ยเพราะว่า
อ๋อสมัยก่อนใช่ไหมที่พูดถึงนี่
สมัยก่อนนะ
สมัยปราสาท
ใช่สมัยสร้างปราสาท
แล้วมันก็ติดมา ถึงสมัยนี้เลย
ก็มันก็กลายเป็นว่ามัน เขาเรียกว่า เราจะเห็นได้ว่าการพัฒนาเมืองเมืองหนึ่งเนี่ยมันใช้ระยะเวลานานนะ เอาอินเดียกว่าเป็นอย่างนั้นก็ 4-5 พันปีนะ จีนก็ 5-6 พันปีนะ
โอ้
เอาเราไปดูอย่างเช่นว่ากรุงโรมอย่างเนี้ย โบราณของเขากรีกอียิปต์อย่างเนี้ย <coughs> การพัฒนาของเขาเนี่ยเป็นลำดับมานะ เป็นลำดับแล้วก็ถ้าเรามองแล้วก็ถามว่า สิ่งที่มันเกิดขึ้นในปัจจุบันในเขมรเนี่ยเราจะปฏิเสธ ในเหตุการณ์โบราณไม่ได้ เพราะเนื่องจากว่าเพราะ การเปลี่ยนถ่ายของบรรพในแต่ละราชวงศ์ถึงแม้ว่าเขาจะบอกว่าเขามีถึง200องค์อะไรต่างๆที่อยู่ในสายเนี่ยแต่ว่าถามว่าสายเหล่านั้นที่มีอยู่เนี่ย ที่ปกครองกันมาอยู่เนี่ย ปกครองเพื่อขจัดทุกข์บำรุงสุขอาณาประชาราษฎร์หรือเปล่า หรือว่าปกครองเพื่อแย่งชิงอำนาจของแต่ละราชวงศ์กัน แล้วผลสุดท้ายเนี่ยคนที่ได้รับผลกระทบมากที่สุดคือใครคือประชาชน แล้วเราดูสิพอเขามีการเปลี่ยนแปลงนะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างเช่นว่า จากเขมรสี่ควายใช่ไหมเขมรสามควายเขมรสี่ควายแล้วก็ไปเอาคนข้างนอกมารบแล้วก็เปลี่ยนแปลง ลัทธิ การปกครอง ด้วยการไปใช้ในระบบเขาเรียกว่าปฏิวัติ เหมือนกับจีนน่ะในสมัยของท่านเหมาเจ๋อตุงอ่ะปฏิวัติวัฒนธรรม